สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนทุกเพจทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับ มื้อนี้อนันต์ทั่วภาพพ่อแม่เอ่ยน้องก็เบิ่งเอางัวมาเลี้ยงกับงัวคือเก่าล่ะพี่น้อง ท่านใดอยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงครับหาสายพันธุ์พ่อสอกเป็นครับมื้อนี้พามาเบิ่งเอานะครับเนาะ อาพิกัดมื้อนี้นะครับบ้านหนองคูร่อง ตำบลล้อมพร้อมอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ พี่น้องเห็นแล้วอยากได้โทรทักถามมาเด้อครับเด้อเบอร์ขึ้นไปทานแล้วครับเนาะเอานี่มื้อนี้ไม่จักแม่จักโตก็ค่อยๆเบิ่งมันกันนะครับเนาะมื้อนี้เป็นงัวของคู่ต้นนะครับเนาะ อ่ะต่อจากนี้ไปก็สิพาเบิ้ง พาไปทักไปถามผู้ต้นมั้งนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นเปิดราคาสำใดแน่นอนพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผู้ต้นครับ
สวัสดีครับไอ้นั่นครับผม
มื้อนี้เห็นหลายๆตัวมีจากแม่จากตัวจากโคมครับมื้อนี้
มื้อนี้มีซี่แม่ท้องครับซี่แม่ท้องแล้วก็สองแม่ลูกสองโคมแม่ลูกครับผม
อืมโอ้ตามเลยเห็นเบิ่งมื้อนี้เนาะไข่แน่เด้
ครับผม ครับ
แม่ลูกจังสี่กับลูกแม่ครับอ๋อพี่น้อง จากนี้ไปก็สิพาเบิ่งนะครับพี่น้องมักตัวใดมักโคมใดนะครับ
ไล่ลูกมันได้ครับ
ราคาใดเนาะ ก็เบอร์คู่ต้นขึ้นไปฐานครับเนาะ
ครับผม
บัดนี้เบิ่งกันแม่ลูกก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
อ้าวนี่ครับบัดนี้มาเบิ่งแม่ลูก
ครับ
ลูกแม่ คู่ต้นว่าแม่เพิ่นก็ทับไว้แล้วซั่นว่า
ครับผม
เยี่ยมลูกหนาจังคู่ต้น
เชื่องครับได้ครับนี่
ลูกหนาคักงานเนี่ยเพิ่นนะครับเราเบิ่ง ลูกพ่อใดน้อยเนาะ
อันนี้นะสิเป็นคุ้มฝูงครับผมมันบ่มีใบมาไหมครับ
โอ้ บ่มีใบเนาะ
ครับ
แต่ว่าอาจสิเป็นเลือดเลือดลอยคุ้มฝูงเนาะ
เลือดลอยคุ้มฝูงครับผม
หมู่ขอหาทับน้ำบานนี่โตแม่โอ้โหกลมอุหลุดพี่น้องหนาตึบย่างนี่อุกอุยอุยเลยครับนี่ นี่แม่เพิ่นสีมุมมุมน้ำดำนี่แหละครับบานเนี่ยเอาพี่น้องมักนะครับคุณต้นว่าทับไปแล้วครับนี่ใบทับน้ำผมนะครับเนาะแม่เพิ่นก็ทับ เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้ครับ แม่ลูกลูกแม่แม่ทับ เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้ เปิดราคาสำไหนครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันครับ
เปิดราคาไว้เจ็ดหมื่นเก้าพันไหม
เชื่องเบิดครับนี่ทั้งแม่ทั้งลูกครับนี่เบิ้งได้
เจ็ดหมื่นเก้าพันเด้อครับนี่ซื้อสองได้สามละบาทเนี่ย
ครับ
เอาพี่น้องท่านใดอยากหางัวที่ลูก หนาหนาเงาๆครับแม่นี่ได้เทิงหนาได้เทิงเงานะครับเนาะ
ครับผม
ว่าสิเป็นหลอกเป็นเล็บเป็นลึงเป็นเนื้อหนังมังสาเพิ่น
<laughs> ลุงหนอกตั้งโจโก้
เบิ่งแผ่นหลัง แผ่นหลังกว้าง สี่เหลี่ยมเลย หนอกตั้งโจโก้เพิ่นน่ะเบิ่งกกหางครับ
<laughs> หนังหนา ดีเบิดสมองครับ
เจ็ดหมื่นเก้าได้พี่น้องนี่พุ่นน่ะมียืนเห็นเบิ่งย่นขนาดเลยพี่น้องเบิ่ง เบิ่งหนาเพิ่นพุ่นน่ะลูกพ่อใดเนาะนี่สายใดเนาะเนาะ
พี่น้ำตาล น้องน้ำตาลน้องน้ำตาลครับนี่
เนาะซื้อน้องน้ำตาลติ
ครับผม
เจ็ดหมื่นเก้าพันเด้อครับแม่ลูกคมนี่
ซื้อสองได้สามครับผมนี่
ซื้อสองได้สามโอ้คุ้มๆเนาะ
ครับผม
เจ็ดหมื่นเก้าพันราคาห้องไว้ต่อได้พร้อมส่งให้พร้อม
ต่อได้พร้อมส่งให้พร้อมครับ
มีใส แบบนี้ครับเนี่ย หาเบิ่งยากก็ได้ครับพี่น้องอันนี้แม่เพิ่นเนาะ แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใด
สูงร้อยสามสิบสี่ครับ
สูงร้อยสามสิบสี่
แม่นครับ
แต่ว่าลูกเบิ่งบัดยาง
ตรงนี้
มี
เลือดสูงแห้งเลยครับนี่
เนาะ
บามันเลือดสูงแห้งแล้ว
เจ็ดหมื่นเก้าพันพี่น้องแม่ลูกแม่ทับเคฟสามหนึ่งเอาเบิ่งมือทับกันเนาะ
ครับ
ทับครั้งที่สองสิบเอ็ดตุลาคมหกสี่
ครับ นู่นนะ
กำหนดคลอดไว้สิบแปดกรกฎาคมหกห้าครับ
เพิ่นมักหยอกคักหลาย
จักเดือนแล้วตุลาพฤศจิกาธันวามี
สามเดือนครับ
สามเดือนน้ำเฮานี่เนาะ
ครับผมแม่นครับ
โอ้หนาพี่น้องนะเจ็ดหมื่นกว่าพันเด้อพี่น้องเด้อนี่
โอ้เป็นพัฒนาสายพันธุ์ดีครับนี่ครับแบบนี้
เนาะ เอาไปเอาเลือดลอยใส่อีกเนาะ
ครับผม
บ่ฮู้แต่บ่ฮู้ว่าพอสายสายเพิ่นใส่ได้ทันละ
แม่นครับผม
<laughs> ย่านทับถือตัวพอมันอยู่
ขันคือคือก็คือไอซีว่าไปหุ่นนะเนาะ
เนาะคือซีว่าคือไปใส่มันยาวมันมันมันเลิกไหม
มัน คือคือสามหกแปดเปอร์เซ็นต์ไหมครับผม
อืม เออมันเลิกสองตัวนี่จะเพิ่มใส่ได้พี่น้อง
ผมจะฝ่าใจ
ใส่เอเคไปเนาะ
<laughs> แม่นถ้า เอส เค ครับเอาสีป่ะนี่
อืมเอาสีมันบัดนี้ครับว่าสี เบิ่งมันท้าย
<laughs>
มันได้สี่ร้อยสามสิบตัวนี่
โอ้ยแมนครับร้อยร้อย
ร้อยยี่สิบ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแล้วครับผมว่าเนาะ
เนาะ ใกล้สี่ร้อยสามสิบไปได้นี่
เบิ่งแล้วเบิ่งกับหลังพุ่นล่ะเบิ่งเนื้อหนังเอ้ย
หลังเป๋เบิ่งหนังหนาย่นย่นเลยพี่น้องเลยเบิ่ง
<laughs> เฮ้ย
โอ้ยคุณคัก
ดีหลายอีหล่ะ
คุณเนาะนม คุณคักได้พี่น้อง <laughs> เพิ่นน่ะแม่เพิ่นน่ะ
เด็กน้อยเลี้ยงก็ได้ครับนี่
อืมชี้ได้เป็นต้นนี่แม่
ขี้ได้ครับเด็กน้อยขี้ก็ได้ครับนี่ เฮ้ย
โอ้ไปย่างมั้ง
ไอ้ย่างลงไป
บ่อยากย่างเนี่ยบัดเนี่ย
น้ำตาลไปน้ำตาลไปอยากย่างคนบ่าย
<laughs> บ่อยากย่าง
คนบ่าย
โอ้ หนาหนานะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน แม่กระทับ เค เอฟ สามหนึ่งไว้โอ้คักพี่น้องคักโคมนี่เนาะ
ครับผม
เอามาเบิ่งกันน้ำคุต้นนะครับ ก็จะให้เบิ่งนั่นดนเนี่ยจากน้อยนะครับมาเอาเบิ่งแม่จากน้อยน้อยนะครับเนาะแม่ออกสีมุมๆครับนี่ หน้าขาดำสภาพเรียบดีเรื่องมีนมชัดเจน หางมีงองๆงอกๆเนาะครับ
ครับผม
แต่ว่าให้ลูกนี่สุดยอด
สุดยอดครับนี่แหละ
การให้ลูกอ่ะ
แม่พันธุ์ที่ให้ลูกดีเป็นทั้งสี่เลยครับ
อืมเป็นเครื่องอมนะครับนี่เครื่องอมกินยาดีดี สูงกว่าร้อยสามสิบสี่ติ
ครับผม
สูงกว่าร้อยสามสิบสี่บ่สูงแต่ว่าลูกงาม
เอาไปพัฒนาเอาครับ
เออเอาเรือร้อยซะอีกเนาะ
เมียนครับผม
หู้เลยละหู้แล้วว่าเพิ่นให้ลูกดีแต่ว่าลูกตัวที่
ครับผม
มันตัวที่สามบ่
ตัวที่สามครับ
ในท้องไหม
แมนครับผม
เอาลูกตัวที่สามในท้องเด้อครับแม่นี่ ลูกตัวที่สามในท้องครับเอาสวยๆงามภาพเบิ้งเดินจักหน่อยนะครับเนาะ
ไปลูกไป ไปไปไป
เบิ้งแล้วจะเพิ่มไปเบิ้งตัวอื่นครับฝ้าวโทรมาครับเจ็ดหมื่นเก้าพันนี่ต่อได้พร้อมส่งให้พน้ำ
ครับ แมนครับ
ส่งให้น้ำ โอ้ย ยางมาเบิ้งตัวนี่รถเถอะเนาะ โอ้ยหนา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 พี่น้องหนาคักหนาเนี่ย
ไปแล้ว
เออตะลูกก็ แท่งละ
แมนครับผม
บัดนี้มาเบิ่งตัวต่อมากับสีม่วงๆเพื่อกันได้บัดนี้แต่แม่นี่ติดเครื่องเนาะ
ติดเครื่องดำเบิดครับ
ติดเครื่องดำว่าจะเป็นบรรทายว่าเป็นเครื่องเพศหนาขาเล็บดี
ลึงงามครับ
ลึงเงางึงพอดีบ่ย่านปานใดเนาะ
ครับผม
นมเห็นชัดๆงัวท้องบ่ครับนี่
ทองหกเดือนครับ
ท้องหกเดือนท้องแรกบ่
ทองกันทองแรกครับผม
งัวท้องหกเดือนท้องแรกท้องกับพ่อใดเนาะครับนี่
ทอคุ้มฝูงครับผม
โอ้ตัวนี้กับคุ้มฝูงเนาะครับ
ครับผม
บาทนี้ราคาเปิดไว้
ราคาเปิดไว้สี่สิบ สี่สิบสี่ครับ
สี่ สี่หมื่นสี่พันเอาพี่น้องงัวแม่มันสี่หมื่นกับอีกสี่พันครับความสูงหลายไปเลยครับ
ท้องหกเดือนครับ โอ้ยเชื่องเชื่อง อันนี้สูงร้อยสามสิบสองครับ
อันนี้สูงร้อยสามสิบสองแต่แม่นี่
เชื่องครับผม
หางดีเนาะ
หางดีครับ
กกหางดีหางตรงดีบ่งอเด้ครับแม่นี่
เชื่องดีครับ
สีมุม ดำกับขาวแกมกันเลยพี่น้อง
ครับ
สภาพเรียบดี นี่ครับสภาพเรียบเด้อครับเด้อสภาพเรียบดี เป็นงัวทองแรกครับทองกับพ่อบ้านๆเนาะ
เชื่อง ครับผม
พ่อก็แม่นพ่อพันธุ์ทับน้ำบ้านนี่ตัว
พอพันเลือดอันลอยน้ำบานนี่แหละครับ
อืมโอ้กะเบิ่งแม่นั่นรถนั่นสีคือกันนั่น
สีคือกันครับการให้ลูกกับสีโอ้แตกต่างกันแล้วครับโอ้
<laughs> ให้ลูกก็บ่เกินกันแต่วันนี้ติดบทพร้อมเด้
แม่นี่ติดบดเชื่องเท่ได้ครับนี่
เออ ติดบทคุ้นซ้ำแล้วเบิ่ง อยากให้คนบายอยากให้คนรู้พี่น้อง
ครับ
เอาง่ายเลี้ยงง่ายเด้อพี่น้องบัดนี้เป็นงัวไทยกลางๆเขาเนาะ
แม่นครับ
เป็นงัวไทยกลางๆเขาที่มีเนื้อหนังมังสาหลายเติบครับ เนื้อออกมาหลายเติบแม่นี่เอาไว้ถ่ายไปรุ่นเอาลูกเพิ่นเด้อครับในราคา สี่หมื่นสี่พัน เนาะอืม
ครับผมอ้างดีครับอ้าง
สี่หมื่นสี่พัน เป็นงัวที่
ทองหกเดือน
พ่นพ่นดีพ่นดีหกเดือนแล้วก็รอบ่ดนเนาะ
แม่นครับระบบ
ไม่อยากให้คนเล่นตัวนี้แม่
มันมันมันหูเด้ครับ
อยากให้คนเล่นอยากให้คนบ่ายครับ เอาเบื้องด้านนี้น้ำ ตำนี้พ่อนี่มีเนาะ
ว่ามีครับผมรับประกันครับ
อืม กกขากกขางามครับแต่ว่าฝ้อยหางบอได้ยาวปานใดเนาะ
ครับผม
เอาแม่นี่เป็นงัวไทยเครื่องเต็มครับ ออกสีมุมมุม
ครับผม คือกันกับสีแม่แรกเลยครับ
อืมคือกับสีแม่แรกที่ให้ลูกหน้านาล่ะ เอาสี่หมื่นสี่เด้อพี่น้องนี่สี่หมื่นสี่สูงอยู่ร้อยสาม
ครับผม สามสิบสองเนี่ยครับ
สูงอยู่ร้อยสามสิบสองครับ
ครับประมาณครับประมาณ
บรรลุเนาะครับหกเดือนแล้วบ่โดนดอกหกเจ็ดแปดเก้านะครับเนาะ
ครับผม
กะกุมภาพันธ์น่ะปีหน้าเนาะ
แม่นครับ
อืมหลังจากปีใหม่แล้วก็แม่นแล้วครับบัดนี้ อ่าแม่นี่ก็เป็นตา สื่อไปร่องอยู่เว้ยเนาะสีแบบนี้เนาะคือจะให้ลูกดี
แม่นครับ
ท้องก็เริ่มลั่นหน่อยเด้ท้องเริ่มลั่นหน่อยเนาะ
หกเดือน ครับผม
นมชัดเจนดีเนาะ
ครับผม
นมชัดๆคุ้นดีนะแม่นี่เนาะ
คุณดีครับ ว่าจะคนจับอยู่รถครับนี่
<laughs> คุ้นดีนะครับ เนื้อหนังมังสามานาเติบอยู่อ่ะนี่ตัวที่สองนะครับเนาะ
ครับผม
ไปเบิ่งตัวต่อไปครับ หามาเบิ่งออกมา สีเป็นรูปสีแดงขึ้นมา
ครับ
<coughs> งูตัวนี้อ่างเลิกครับ
ครับ
โอ้นมมันตั้งนั่นตัวนี้ไหม
มันแยกลูกมากครับ
ที่
แมนครับผม
โอ
ให้ลูก้ดีครับครับนี่ มึงนำนมรถครับนี่
อืมงูทองสร้างอ่างดีพี่น้อง ออกสีสีมาแดงมีเขา
ครับ
อันนี้กับม่านด้วยกันเนาะ
ม่านสี่เดือนครับ
ตัวนี้กับม่านมาตัวนี้ม่านสี่เดือน
ครับผม
พ่อเพิ่นเด้
พอคุ้มฝูงคือกันครับ
พอบานๆที่กันเนาะพอคุ้มฝูง ความสูงหลายไปเลยครับนี่
เอ่อซ้ำๆกันกับแมวที่แล้วครับ
ร้อยสามสิบสอง
แมนครับประมาณนี้ครับ
ร้อยสามสองร้อยสามสามไปนี่เนาะอืม
แมนครับประมาณนี้ครับ
บานนี้ราคาเขาเปิดไปซ้ำได้ครับแม่นี่
อันนี้เปิดไว้ซ้ำกันครับสี่หมื่นสี่ครับ
โอ้สี่หมื่นสี่ซ้ำกันกับแม่บังหัน
ครับผม
โอ้มาเบิ่งหนาครับ หนาดีๆอยู่ได้เนาะ
ติดโบสด้วยครับ
ขอบหูดำ
ครับผม
ขอบตาดำหน้าขามีเลือๆครับ มีกันดำๆเลือๆเนาะหน้าขาเพิ่น
ครับผม
นี่หูเพิ่นติดดำนี่พี่น้อง
คุณนะครับ
คุณ แม่นี่มองดีมองเด่นเพิ่นก็มองมันคุณเนาะ
ครับผม
กับมันเป็นงัวอ่างท้องเลิกไหมพี่น้องเป็นงัวท้องสร้าง งัวท้องสร้างเลี้ยงลูกดีเลี้ยงลูกดีกินหนาเก่งนมชัดเจนนะครับแม่นี่
ไปลูกยาวๆให้ลูกไป
นี่ โอ้เครื่องติดแล้วครับนี่เครื่องหดแล้ว เครื่องดำปีแล้วตัวนี้เนาะ
ครับดำปีเลยครับ
โอ้แม่นี่ติดเครื่องดำล่ามเลยครับแม่นี่พุ่นเนาะ กกหางกับบ่อใหญ่พอดีแล้วผสมผมโต
ครับผม
นี่ครับแม่นี่ ปู่ยางลงคู่สาครับ ราคาไปสี่หมื่นสี่เด้อพี่น้องแม่ม่านนี่ครับนี่
ราคาต่อรองได้นะครับเด้อ
ม่านกะ ม่านสี่เดือนตัวนี้ม่านสี่เดือนเนาะ
สี่เดือนครับผม
อืมตัวนี้ม่านสี่ ก็ต้องรออีกเนาะ
ครับผม
ก็ประมาณเดือนพฤษภาเนาะ
ครับผม
พฤษภาปีหน้าพี่น้องหลังสงกรานต์แม่นบ่
ครับผม
หลังสงกรานต์นี่พี่น้องนี่รอเลยครับรุ่นกันเลยล่ะ เพิ่นใช้ลูกดีลูกงามสำได้ลูกในท้องนี่เบิ่งจากเขานี่ตัวที่สามมั้งนี่เนาะ
แมนครับผมแมนครับตัวที่สามครับ
อืม ตัวที่สามแล้วล่ะเบิ่งทรงนี่เนาะ
ครับผม
อืมก็
เอาลูกมา
ก็พันถือว่า เฒ่าปานใดเด้เนาะ
มันก็สดๆอยู่ดอกครับ
อืม
มันอยู่กับคนเลี้ยงเด้อครับ
ลูก ลูกสามนี่ก็ถือว่า ยังให้ลูกได้อีกหลายดอกพี่น้อง ขนาดเลี้ยงเฮ้ยดีกว่ายังให้ลูกหลายอยู่ดอก นี่ครับนี่ พ่นดีครับนี่พ่นดีนมนี่โอ้โห ว่าเพิ่นแยกลูกไป
ครับผมแมนครับ
ตัวพ่อมันนั่นให้ลูกเศร้ากินนมมันก็ นี่เลยเนาะ
ก็สิอ้วนขึ้นก็นี่เลยครับทั้งทองทั้ง
อืม จะน้อยกึ่งตึงขึ้นแล้วจักหน่อยเนาะ
แมนครับ
หลังปีใหม่นี่อึ้งตึงขึ้นเลยครับทั้งท้องพร้อมอ่ะสี่หมื่นสี่ครับบัดนี้ไปเบิ่งแม่
ครับผม
ต่อไปนะครับเนาะ
ครับผม
อามาเบิ่งแม่ลูกอีกเนาะครับหลังจากเบิ่งแม่หน้าหนา แม่แรกกับลูกหน้าหนาครับเป็นงัวขาวด้วยครับบัดนี้ งัวขาวลูกแดง
แดงคักเลยครับเนี่ย
มันคือแดงครับแต่แดงจะนุ้ยมองฟิวเลยเบิ่งพี่น้องโอ้เพิ่นแต่งเขาไว้เรียบร้อยตัวนี้แม่
เรียบร้อยครับเพชรเขาให้เรียบร้อยแล้ว
เป็นลูกแม่เนาะ
ลูกแม่ครับ
แม่ลูกลูกแม่ครับงัวแม่เพิ่นขาวจานพัน ลูกแดงยืงคือ <laughs> บ่มีหม่องใดเป็นแม่เลยเนาะ
<laughs> มาคือกันเลยครับ
เอ
ไปกินนมตาบๆอยู่เลย
อ เขาสิบ่ว่าลูกเสียบติ
โอ้ยหลองแท้เลยครับเมื่อมึงก็กินนมได้เลยครับ
<laughs> กินนมอยู่
<laughs> กินนมอยู่ครับผม
โอ้ยปานบ่แม่นแม่กับลูกกันเนาะสีแม่
สีเจ็บครับครับ
อันนี้ก็ลูกเทบ้านแล้ววะ
ลูกไทยบ้านครับ
ราคาส่ำใดครับเนี่ย
อันนี้เปิดไว้ห้าสิบห้าครับ
เอออันนี้เปิดไปห้าหมื่นห้าพันนะพี่น้องนี่ ห้าหมื่นห้าพันครับ
ไปสองโตครับ
บัดนี้ แม่เพิ่นนั่นท่านท้องท่านหยังไป
เป็นเป็นสัตว์เท่านึงเหรอครับ
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว แม่ลูกตัวใดเพิ่นเนาะนี่เนาะ
น่าสิลูกคุ้มฝูงเลยครับเนี่ย
เนาะ
เฮ็ดเขาเรียบร้อยเด้อครับเด้อ
ลูกคุ้มฝูงเด้อครับนี่ แต่ว่าแดงคักนะ
แดงครับ
เป็นงัวแม่เด้อครับแม่ลูกลูกแม่ครับลูกแดงแดงแม่ขาวขาว แม่ก็เพิ่งอมแล้วจะยังให้ลูกมาแดงคักแท้บัดนี้แม่ โอ้แม่นใส่เลือดลอยเข้าไปคือสิ
โอ้สองแมนครับ
สิบ่งามบ่ติเหรอ
งามเหรอครับลงผลงานเขาขนาดเขา
นี่แม่ นี่แม่
คุ้มฝูงก็ยังได้ซ้ำนี่เนาะครับ
อืม ขั้นหมูใส่เลือด สูงๆเนาะหมูอันใส่หลอดมึงเนาะเนาะ
แมนครับ
เขาทาอยู่เด้นี่เนาะนี่
เอาไปพัฒนา
ซ้ำนี่ใส่หลอดได้ซ้ำนี่ใส่หลอดได้เนาะ
ไปหลอดได้ครับ
เอาราคาอยู่เท่าไหร่ก่อน
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกลูกแม่สีแดงๆนี่ครับนี่ นั่นแม่
ส่งให้พร้อมครับผม
แม่แม่ขาวจะน้อยหมองสีขาวเนาะแต่ว่าให้ลูกคักลูกแหน่แม่นี่แม่ พี่น้องที่มักงัวสีทรงลูกดีๆให้ลูกงามๆครับ
โบดแน่ย่อย
เอ่อนี่แม่หนึ่งเด้อเออนะคะเพิ่นไม่ดำเป็นตัวนี้
ครับผม
นะคะเพิ่นไม่ดำอยู่ตาขอบตากระดำ เออเครื่อง เครื่องเหยียบสีดำคักเครื่องอมๆนะพี่น้องมีแกมมีแดงแกมอยู่ นี่ครับเป็นเครื่องอมสูงก็สี่ร้อยสามสิบสองมั้งแม่เนาะ
แม่นครับประมาณนี้ครับร้อยสาม
แม่กับบ่ใหญ่บ่สูงปานใดเด้
ครับ
สีกับบ่มีอหย่างสิว่าบ่งบอกว่าเป็นแดงทำแม่เพิ่น <laughs> แต่ว่าเพิ่น
แต่ว่าให้ลูกสุดยอดเลยครับ
ให้ลูกสุดยอดเป็นงัวอ่างดีเนาะ
ครับผม
เป็นงัวทองสร้างครับทองสร้างอ่างดีกินหญ้าดีให้ลูกงามครับนี่แหละ ให้แม่น้ำเลี้ยงดีนี่โอ้ย ผู้ใดที่ตาแหลมๆครับซื้อไปขุนไว้จักหน่อยนี่ อึ้งตึงขึ้นมานี่บ่เป็นตัวนี้เด่นบ่
เออแต่ลูกสาวก็ได้หลายแล้ว
บ่เป็นตัวนี้บ่เป็นราคานี้นะครับเนาะอ่าราคาสำนี้ทักมาครับ ส่งให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อต่อได้ก็ส่งให้พร้อมครับ
ครับผม ครับ
บัดนี้เบิ่งตัวต่อไปเนาะ
ครับผม
เอาเบิ่งสีเทาโบดเด้อครับพี่น้อง เทาโบดเทาโบดโอ้ นั่นโจโก้ดีอยู่ต้นนี่เนาะ
หนาครับได้หนา
ยกดีเติบอยู่เนาะบ่สิเป็นถ่ายเป็นหนอกเนาะ สีขาวนวลครับ
โบด
เต็มพิกัดเลยบนบ่
โบดเต็มพิกัดแล้ว
เต็มพิกัดเลยนี่ครับ ฝ้อยหางงามครับแม่นี่ พุ่นเนาะ ฝ้อยหางอุลัวเลยครับโอ้ยหางตรงดี สูงหลายไปเลยครับนี่
สูงร้อยประมาณสี่สิบห้าบวกอยู่แล้วครับ
มีร้อยสี่สิบห้าบวกราคาเด้
ราคาเปิดไว้หาหมื่นหกทองหกเดือนก็จะเขาเจ็ดเดือนแล้วครับ
ห้าหมื่นหก
ครับผม
ท้องหกเดือน
ครับ
สิเข้าเจ็ดเดือน
แม่นครับ
ท้องกับพ่อใดนี่
สาวพอคุ้มฝูงครับ
โอ้ท้องท้องที่ใดที่แรก
ท้องแรกครับตัวนี้ครับท้องแรก
โอ้เป็นงวดท้องสาว
ครับผม
โอ้พี่น้องมาลุ้นดูเด้อครับนี่ บ่ว่าเพิ่นนี่ทับพ่อแดงไว้คักซำใดเนาะพ่อดีซำใดแต่ว่า แม่เพิ่นนี่รับรองครับเท่าบดเต็มๆสูงแม่นี่สูงเนาะ
ได้หนังได้เนื้อได้หนังครับ
อืมเป็นเนื้อหนังเอาราคานี่ครับไปหาเจนหาพูดอะ ราคาเท่าไหร่ก็ลืม
ห้าหมื่นหกครับ
ห้าหมื่นหกนะครับเนาะ
พอไม่ต้องไปดึงมันปล่อยมันเลย
ไปเบิ่งแม่ต่อไปครับพูดแม่กำลังคุ้มกันมาอยู่พุ่นครับ เอานางไปทหารเลยก็ได้ละมั้ง เนาะนางไปทหารเลย
เขาต้องไป
อ๋อครับนี่ไล่ขึ้นมาคู่สาครับบ่ได้ผูกเด้อไหมครับนี่
ปล่อยมันสิไปน้ำกัน
ปล่อยกินหญ้าธรรมชาติเลย แม่นี่ มานำกันมันคือกันเถอะนี่แม่
ครับผม
ข้องด้วยกันติ
ท้องคือกันครับ
โอ้แม่นี่ก็โบดได้พี่น้อง
โบด
เพื่อสิมาลำโตยาวๆหนังหนาๆเนื้อได้ดีแบบนี้นะครับนี่
ลึกครับ
แม่นี่ก็ท้องคือกันครับนี่
ท้องซ้ำกันครับราคาซ้ำกัน
ท้องจักเดือนก่อน
หกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนทั้งสองครับ
ท้องหกเดือนสิเข้าเจ็ดเดือนทั้งสองโตเลยครับนี่ ราคาก็ซ้ำกันแม่นี่กับโบดเต็มที่กันเนาะ บ่จะเป็นขาบ่จะเป็นหนานะครับนี่
แม่นครับ
อันนี้เพิ่นเพิ่นปล่อยได้ไปผูกด้วยครับนี่ปล่อยกินหญ้าเลย นี่ครับปล่อยกินหญ้าเลย หนังดีครับหนังดีสองตัวนี่หนังดี สูงกับสูสีกันเนาะ
ครับผมสูสีครับ
แต่นี่ตัวนี้สิเกิดก่อนอยู่ดอกนี่เนาะ
ครับผมตัวนี้สีลูกสองครับนี่
ตัวนี้สิแม่นลูกตัวที่สองเนาะ
แมนครับ
พอนมมันห้อยไม่ไม่ห้อยกินแล้ว
แมนครับผม
ตัวเขาเบิ่งตัวแรกสิแม่นลูกแรกเนาะ
แมนครับผม
อืมแต่
กกหางไงครับ
บรรทายดีหางงามสุดโตเนาะ
ครับผม
เป็นงัวบดบดด้วยครับอาพี่น้องที่มักสายบดบดด้วยครับเด้อนี่สองตัวนี่ราคาซ้ำกันทั้งสองตัวจักบาทวะราคาห้องไว้
อ่าหาหมื่นหกครับ
ห้าหมื่นหก
ท้องหกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนแล้ว
ทองสิเขาเจ็ดเดือนทั้งสองตัวโอ้ด่างงามสุดตัวเลยครับเบิ้ง บ่ได้ผูกด้วยทั้งสองตัวด้วยครับนี่ กินยาดีเลยแข้งขาเอาแข้งขามาเบิ้งเล็บครับเล็บดีสุดโตน้ำไตน้ำลางลึง นี่ครับตัวนี้ลูกที่สองนี่ทองนี่ครับนี่ตัวนี้พาลูกมาตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
ตัวนี้สิเป็นงัวลูกแรก
แมนครับ
โอ้บันท้ายตัวนี้ไหมเนาะ
คือกันครับ
เออ เครื่องเพชรดำล่ามเลิกขนาดเลยตัวนี้เนาะ
ครับผม
กกหางไงหางเบียงเลยครับนี่
หกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนแล้วครับ
พูดอะ ของกิมเพิ่นก็เริ่มหดแล้วเนาะ
แมนครับ
กิมเพิ่นเริ่มหดแล้วเด้ครับนี่ อีกเดือนหน้าสองเดือนก็เพิ่นจะเริ่มตรงออกเด้เตรียมสิคลอดลูก ลึงเงาอัดลาดแข้งขาดีครับหนังดีทั้งสองตัว ราคาก็ซ้ำกันพี่น้องความสูงก็ซ้ำกัน
ครับผม
ความสูงมีร้อยสี่เท่าไหร่วะ
สี่สิบห้าพุ่นแล้วครับ
ความสูงมีร้อยสี่สิบห้าเนาะ
สี่สิบห้าบวกพุ่นแล้วครับ
อืม ความสูงร้อยสี่สิบห้าบวก เป็นหัวหนังดีสุดโตสุดโตเลยตัวนี้ก็หนังดีตัวนั้นก็หนังดีตัวนี้ขาวนวลก่อนเนาะ
ครับ
ก็ให้เท่าโบสนะครับโบสนี่เต็ม
เข้าโบสถ์ครับ
โบสมาเต็มได้พี่น้อง มักพอใดตัวต่อไปเด้อครับมันนี้มักแดงได้แดงแท้ ราคาอยู่ ห้าสิบ
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าสิบหกครับ
เออ ตัวละห้าหมื่นหก
แมนครับ
ห้าหมื่นหกนี่กันราคาบ่แม่นเอาดอกราคาเปิดไว้
ครับแมนนะครับเปิดไว้ต่อรองได้ครับ
เปิดไว้ให้พี่น้องต่อเนาะ อ่าพี่น้องผ้าเบิ่งมานี่ มักแม่ใดครับหรือแม่สองตัวนี่ครับประเภทหนังหนาๆครับ หนังหนาโตสูงสูงใหญ่ๆนี่ครับนี่ลูกออกมานี่แดงแท้ <laughs> นี่ครับนี่
โบสอันนี้สายเจ็ดหู
โอ้คุณดีเลยเนาะง่วเนาะ
แมนครับผม
บ่ตื่นบ่เต้นบ่นั่นแม่ละเบิ่งนี่
ท่านได้กินหญ้า
ไล่ขึ้นมาเลยครับไล่ขึ้นมากินยาหันกินยาอยู่พูนไล่ขึ้นมาถึงกุสาน้ำกันนี่เอามานี่หลายตัวหลายแม่หลายโคมครับ มีแต่งามๆราคาก็ดีๆนะครับของครูต้นนะครับพี่น้อง อยากได้ทักทายมาหาครูต้นเด้อครับเด้อ อ่าพี่กัดกับผมแจ้งไว้ข้างต้นแล้วล่ะ ขันอยากก็เบิ่งเอาตัวจริงเนาะ
ครับผม
อืมเอาครับสุดท้ายท้ายสุดก็ให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกคนทุกท่านที่ติดตามอยู่ก็ขอให้รอสวยๆรวยๆ ขึ้นสู่มือสู่มือนะครับเงินทองเหลือใส่อังทง ประกอบกิจการเฮ็ดงานอย่างต่างๆก็ ให้เฮ็ดด้วยความราบรื่นนะครับเนาะเงินทองไหลมาเทมาครับสุดท้ายท้ายสุดครูต้นฝากพี่น้องครับบ่
ครับเอ่อก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคือเก่าแหละครับผมที่ อุดหนุนที่ติดตามผมแล้วก็ทั้งช่องไอ้นั้นนำนะครับเด้อ อ่ากะตั้งปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านผู้อยู่ทางไกลก็ให้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพเด้อครับเด้อก็คันผู้ใดอยากมาเบิ่งงัวก็สามารถเข้ามาอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็สามารถเข้ามาเบิ่งอยู่ในฟาร์มได้ครับผมหรือว่าโทรหาสอบถามได้ว่าครูต้นมีงัวเข้ามาไปครับผมสำหรับท่านใดที่บอกว่าให้ครูต้นหางัวให้แน่ผมก็สิพยายามคัดเกรดหาให้ให้ดีที่สุดเด้อครับเด้อจังใดก็โทรมาถามก่อนคันว่ามีงัวบ่ให้โทรมาถามซะก่อนครับว่ามีงัวเข้าไปจังซี่นะครับเนาะ
ครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไอ้แนะนำเด้อครับเด้อขอบคุณครับ
ครับพอกันคลิปหน้าใช่ไหมครับผมอนันต์ทั่วกับต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี